สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็สิมา ทอดน่องไก่ให้ลูกสาวกิน วันนี้เขาหยุดเรียน พฤหัสศุกร์เสาร์คุณครูหรืออาจารย์ เพิ่นไปสัมมนากันครับ ตอนนี้ก็ ไก่ไปรอครับ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วครับ ตั้งน้ำมันไว้แล้วก็จะมีซอสฝาเขียวรสดี น้ำตาล มักครับมักคลุกเข้าแล้วเดี๋ยวทอดครับเนี่ยเตรียมมือทอดเตรียม เตรียมลงมือทอดแล้วครับอ้าวเตรียมแล้วนะครับเนี่ยน้ำมันห่อนแล้ว จับใส่ไปเลยครับคลุกเข้าน้ำนิดหน่อยให้ชุ่มๆน้ำหน่อยนะครับจัดระเบียบจัดระเบียบนะฮะจัดระเบียบมันกับประมาณนี้ครับเดี๋ยวถิดเอามาให้เบื้องตอนที่สุกแล้วว่าสิงามขนาดไหนครับนี่ครับสีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะประมาณนี้ครับนะฮะนะครับเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับผมจบแค่นี้นะครับ